นี่เลย หาแป๊บหนึ่งตันตู้อยู่ไหนวะเนี่ย วอลเลอร์ไทม์ต้องใช้เหรอเดี๋ยวคุณ เล่นตันตู้ต้องมีทางหลังครับ แทงหลังแล้วก็ลุกเองไปด้วยเลยแม่งเอาแม่ง2อันเลยนะ ดีไหม เอ้ยไม่ได้ตันตู้ต้องคู่กับไอ้นี่ Quick and Quiet แบบนี้แล้วกัน เดี๋ยวเอาหัวโล้นก่อนถึงจะกวนตีนครับ นี่ แอดกวนส้นตีน Here we go Here we go Here we go ขอบคุณน้องเดะใช่ไหมเนี่ยชื่อเหมือนคล้ายๆน้องเดะ ขอบคุณ support ครับ หนูว่าพี่36เฮ้ย พี่42นะอายุเหรอเปล่าไซส์รองเท้าเนี่ย ล้อเล่นล้อเล่น รองเท้าไซส์42 27.5 cm สวัสดีครับสวัสดี ใครรู้บ้างว่า top chat อะไร top chat มันคืออะไรอะคนพิมพ์เยอะสุดเหรอ แล้วมันมีผลยังไงปะ ไม่มีแค่บอกว่าพิมพ์เยอะ เฮ้ยผมมาเจอลินว่ะ จากหูฟังที่ผมได้ยินเสียงแล้วคือรู้สึกเสียงหัวใจมันเอ้ยเสียงหายใจมันดังดัง ภาพปกติดีใช่ไหม ดูไปเรื่อยแล้วกันนะถ้ามีอาการแบบ drop นู่นนี่นั่นอะไรก็บอกแล้วกัน ตัวอะไรวะ ตัวอะไรไม่รู้แต่ไปแล้ว อันนี้แจ็คตั้ง stream มันมีให้เลือก3แบบอะอันนี้เป็นแบบ เขาเรียกว่าอะไรอะมันบอกว่า ถ้าเลือกแบบเนี้ย ภาพในการ stream จะดีที่สุดแต่ถ้าอีกแบบหนึ่งแบบที่2มันจะเป็นแบบ พูดคุยโต้ตอบ กับแชทได้แบบ real แล้วก็แบบสุดท้ายคือ ยังไงวะ แบบสุดท้ายคือแบบแต่ภาพมันไม่ชัดอะมั้งคงงั้นมั้ง เหมือนได้อย่างหนึ่งต้องแลกกับอย่างหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยของ YouTube อะ แจ็คเลือกภาพมาเนี่ย ก็คืออาจจะ delay แชทหน่อยมันก็เป็นปกตินะ เพราะ YouTube แต่ก่อนที่ stream ก็รู้สึกมันก็ delay อย่างนี้อยู่แล้วอะ ซึ่งมา stream ตรงนี้ก็ไม่ชินหรอกเพราะว่าตอน stream อยู่ Twitch มันคุยปุ๊บมันแบบเป๊ะเป๊ะเป๊ะปุ๊บปั๊บโบ๊ะบะอะไรนะ มันจะโต้ตอบไปเร็วอ่ะมัน delay มันน้อยใน Twitch นะครับ นี่ดีกว่า เฮ้ยแล้วทำไมตอนสมปอนอัปเกรดเป็นเชฟบนเรือแล้วทำไมมันถึงแบบมันไม่แจ้งเตือนวะ mini feed ก็ไม่แจ้งเตือนต้องทำยังไงวะเนี่ย What วิชิบหายแล้ว การหน้าต่าง เวนและมณีสิขา หลง ถ้ามันหลงแล้วเราก็เข้า เอาดิ ก็เอาสิก็เอาสิ ก็เอาสิ ก็เอาสิ เธอจะเอากับฉันไหมล่ะหืม เฮียหง วนได้รอบนึง โอ้โห เป็นไรอ่ะต้น <laughs> ต้นรถเป็นไรอ่ะ อ๋อรถสตาร์ทไม่ติดอ่ะ ต้นเลยรถเป็นไรต้น <laughs> ไอตัวนี้เบบี้ว่ะ ยังไม่ได้ตันตู้เลยอันเดียวกันนะ <laughs> ช่วยกันซับไปเยอะครับจะได้ปลดล็อกอีโมได้นะครับ ตอนนี้ใส่อีโมได้20กว่ารูปเลยจะบอกแค่นี้แหละ มันไล่ใครอยู่วะ โลกไปหมดแล้วเนี่ย เข้าตู้ทันไหมอ่ะอยากตันมันวะ อ๋อนู่นมันวนอยู่ที่เดิมที่ผมวนเมื่อกี้ อ๋อไล่เพื่อนอยู่ <laughs> รับไปหนึ่งกระบวนท่าปานวารี เหมือนเดิมเหมือนเดิมเราหมุนเหมือนเดิมเลย ข้ามหน้าต่าง วนกลับไปที่เดิมวนรอบใหญ่หน่อย ไม่ต้องดูหลังแม่งหรอก อุ้ยโดนอุ้ยโดน อุ้ยโดนละ แย่ละ อุ้ยแย่แล้ว อุ้ยกับติด เดินติดยุ่งเลยเนี่ย เฮ้ยไม่มีตายาก อู้ลืมไปไม่มีตายากเราเล่นไอ้นี่ตันตู้เล่นตันตู้ <laughs> ลง basement ลง basement <laughs> โอ้เมื่อกี้ ชินไง เฮ้ย โอ้โหพระเอก I love you baby I love you baby เองมันพระเอกว่ะ เราจุกแบบไม่ใช้ไม้เลยเห็นปะ Thank you thank you thank you จริงๆ thank you หลายๆ ฉีกฉีกฉีก เฮ้ยมันรู้ได้ไงอะ หูตามันดีเนี่ย ตามันดีอยู่ตัวเนี้ย โอ้สาใช้สเต็ปดังและเบา ไม่เป็นไรเพิ่งโดนแขวน โอ้แต่ถือว่าดีนะไม่โดน basement อะ ถือว่าดีนะ เกมนี้น่าจะรอดว่ะดูจากทรงแล้วเหลือเครื่องเดียวเอง ผมไม่รู้นะว่าจ่ายมันน่าจะจ่ายได้หลายทางอะ จ่ายผ่าน True Wallet True Money PayPal บัญชีโดยตรงก็จะได้นะ ช่วงนี้มันเดี๋ยวนี้มันน่าจะแบบเบอร์ไวแล้วอะ น่าจะได้หลายแบบ ลองหาวิธีดู มันมาแล้วพักพวก ฮิวเต็งก่อน ถ้าเกิดผมเล่นตายยากนะผมเมื่อกี้ผมไม่ตาย เมื่อกี้ผมรอด คือตามใจแชทไงก็เล่นให้ดู แชทบอกอยากดูสตันตู้ก็สตันให้ดู สตันเลยขอปั่นตู้สุดท้ายเหอะที่เหลือเพื่อนเล่นกันได้ไหมอะ เนาะว่าแจ็คว่าแจ็คจุกแบบนานเหมือนกันนะ ทำเป็นเล่นไปนะ เราก็เป็นคนหนึ่งที่จุกนานอยู่นะ ในเกมนี้นะ กูถามจริง ตายว่ะเพื่อน โอ้ no no เออมึงต้องการแล้วจังหวะเนี้ย ตามกูไม่หยุดเลย ชี้หน้าเขาให้ชี้หน้าเขาให้ว่าไปนั่น ชี้หน้าเขาให้ครับชี้หน้าเขาให้ เป็นไง เป็นไง แต้มจุกเต็มอ่ะน้องๆพี่ไม่ใช่คนเดิมกับ2016นะบอกก่อน2016พี่จุกกากมาก แต่สมัยก่อนคนยังเล่นไม่ค่อยเป็นไง พี่บอกเลยตอนเนี้ย ฝีมือพี่ up level ว่ะ up level เหรอจากเขา up level ว่ะ ออกดีกว่าวะผมว่าเกมนี้ผมก็ทำประโยชน์ได้สูงสุดแล้วนะ ไอ้นี่ไม่เคยล้มเลย ไม่เคยล้มเลยคนเนี้ย ลองดูนะครับ ชำระได้หลายช่องทางแหละ เราได้อันไหนเราก็เอาอันนั้นนะ เฮ้ยมันจะไม่ค่อยดีเลยวะ หายละ No สตาร์ทดิ ทัน โอ้โหมันมีไอ้นี่ครับทำไมผมต้องมาเป็นคนรับเคราะห์ด้วยวะเรียบร้อย ช็อตนี้อุ้ยมีไม้แผ่นโอ้โหไม่มีแล้ว no มาดิเอาให้มันให้หมดอะตรงเนี้ย เราต้องไปต่อ เพื่อน วิติด เล่นเล่นหยอกเล่นหยอกเล่นเย้าหยอกเย้าหยอก เป็นไงอ่ะ เฮ้ย killer ถึงกับหลงอ่ะ killer ถึงกับลง ไอ้เปรตเอ้ยประตูไม่เปิดกันวะ จุกตั้งนานน่ะ จะตายก็เพราะแบบนี้ อยากบอกเลย สวยแล้วทีเนี้ยกู ออกหลุมดีกว่า ออกหลุมออกหลุม เรารู้หลุมอยู่ไหน ดีนะเมื่อกี้ตรงนั้นมีไม้อะเราวิ่งทันด้วย ถ้าเซิร์ฟ ping นี่ตายเลย ออกหลุม วับวับ สวย สวยกว่านี้ก็น้องแล้วครับ สวัสดีครับ GG ป่ะ GG ป่ะ G หน่อยเป็นไง ให้ถ่าย killer rank อะไร killer rank อะไรครับ ดูหน่อย rank 7ประมาณนี้แหละ <laughs> ก็ประมาณนี้แหละ